คุณหมอเซียนหุ้นหมื่นล้าน เรามาทำความรู้จักกับนายแพทย์พงศ์ศักดิ์ สำหรับนายแพทย์พงศ์ศักดิ์ครับจุดเริ่มต้นของเซียนหุ้นหมื่นล้านนะฮะท่านเกิดนะครับในครอบครัวที่มีพี่น้อง8คนนะครับโดยคุณหมอครับเป็นลูกคนที่2ซึ่งคุณพ่อคุณหมอเป็นครูครับส่วนคุณแม่ก็เป็นแม่ค้านะครับคุณหมอนะจบการศึกษาทางด้านคณะแพทยศาสตร์นะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับแล้วก็เรียนต่อสาขาทางด้านหูคอจมูกนะฮะหลังจากจบการเรียนนะครับตัดสินใจไปเป็นแพทย์อยู่ประจำจังหวัดระยองนะครับโดยเป็นแพทย์ทางด้านเฉพาะทางนะทางด้านหูคอจมูกนะครับที่เรียนจบมานะครับแต่ก็มีอะไรหลายอย่างครับที่ทำให้คุณหมอตัดสินใจผันตัวเองจาก แพทย์นะครับ มาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของทางด้านคอสเมติกแทนครับเพราะคุณหมอครับมองเห็นโอกาสครับว่าคลินิกความงามกำลังมีแนวโน้มเติบโตสูงแล้วก็มีกระแสที่แรง มากนะฮะในช่วงนั้นนะครับ เมื่อตัดสินใจครับที่จะเอาดีทางด้านความงามนะฮะคุณหมอจึงเลือกเข้าคอร์สฝึกอบรมระยะสั้นครับทางด้านความงามในหลายประเทศครับเพื่อนำมาต่อยอดความรู้พื้นฐานที่ตนเองมีอยู่นะฮะโดยคุณหมอเลือกที่จะหาความรู้ในฝั่งของยุโรปแล้วก็ในฝั่งของเกาหลีใต้นะครับก็ต้องบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยเป็นต้นตำรับอยู่แล้วนะครับโดยคุณหมอครับใช้เวลาในการเข้าอบรมนะครับร่วม2ปีนะครับจึงกลับมาเปิดคลินิกความงามนะครับที่มีชื่อว่าพงศักดิ์คลินิกนะที่จังหวัด ระยองนะครับเป็นสาขาแรกนะครับนับตั้งแต่เปิดตัวคลินิกครับก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับจนทำให้มีสาขามากถึง9สาขาครับทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงนะไปที่ชลบุรีภูเก็ตแล้วก็หาดใหญ่อีกด้วยนะครับ จากนะฮะเจ้าของคลินิกครับก้าวมาสู่เป็นนักลงทุนได้ยังไงนะครับด้วยความสนใจทางด้านเรื่องของการลงทุนครับทำให้คุณหมอพงศักดิ์ครับ ค่อยๆหันเหความสนใจเข้าสู่การลงทุนนะโดยคุณหมอเล่าว่าบุคคลที่เป็นต้นแบบนะ ที่ช่วยจุดไฟแล้วก็ทำให้คุณหมอสนใจเรื่องของการลงทุนนะครับก็คือคุณ ดร.นิเวศนั่นเองนะครับซึ่งคุณหมอครับได้มีโอกาสทั้งอ่านนะครับหนังสือของ ดร.นิเวศครับรวมถึงครับเข้าไปฝึกอบรมนะศึกษามาโดยตลอดครับโดยในช่วงแรกครับคุณหมอเข้าสู่แวดวงของการลงทุนครับคุณหมอมักจะเลือกลงทุนในธุรกิจที่มีความแน่นอนนะมีความเสี่ยงต่ำเป็นหลักนะครับแม้ว่านะในช่วงของปีพ.ศ. 2550 ถึง 2551 ครับจะต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตซับไพรม์นะครับแล้วก็พอร์ตการลงทุนของคุณหมอก็มีมูลค่านะช่วงนั้นเกิดซับไพรม์นะ มีมูลค่าลดลง 15% ครับแต่คุณหมอเองก็ยังมองว่าในวิกฤตย่อมมีโอกาสอยู่เสมอนะครับ คราวนี้นะครับ ชื่อเสียง เป็นที่รู้จักได้ยังไงนะครับชื่อของคุณหมอครับกลายเป็นจุดสนใจของนักลงทุนครั้งแรกครับเมื่อคุณหมอเข้าไปซื้อหุ้นใหญ่นะครับในธุรกิจค้าปลีกทางด้านอุปกรณ์ IT อย่าง IT City ครับด้วยจำนวนหุ้นเนี่ยมากถึง 22 ล้านหุ้นนะทำให้คุณหมอครับกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 2 รวมถึงครับการเข้าไปซื้อหุ้นของเกียรติธนานะครับขนส่งนะกว่า 20.8 ล้านหุ้นนะครับซึ่งก็ทั้ง2เหตุการณ์นี้ครับทำให้คุณหมอได้รับความสนใจจากสื่อเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งหากมอง ลึกลงไปนะครับในรายละเอียดในการตัดสินใจซื้อหุ้นทั้ง2ครั้งนี้นะครับทำให้คุณหมอเป็นที่รู้จักนะรวมถึงการคัดเลือกหุ้นต่างๆเข้าพอร์ตนะครับคุณหมอมีหลักการนะแล้วก็เหตุผลนะครับในเรื่องของการเลือกหุ้นโดยมีแนวทางนะครับ ด้วยคำว่า MOAT นะครับ MOAT นะครับนั่นก็คือว่าคือธุรกิจนะที่มีความสามารถในการที่จะแข่งขันและก็ ดูว่ามีศักยภาพในเรื่องของการแข่งขันมากน้อยขนาดไหนนะครับนั่นเป็นประเด็นแรกในการเลือกหุ้นเข้ามาในพอร์ตนะของคุณหมอนะครับประเด็นต่อมาครับก็คือ number of quality นะก็คือคุณภาพนะครับธุรกิจที่เลือกเข้ามาเนี่ยมีคุณภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับฝ่ายจัดการเป็นอย่างไรโมเดลธุรกิจเป็นอย่างไรรวมถึงผู้บริหารกลยุทธ์ในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆนะครับเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ ก็เป็นปัจจัยในเรื่องของการพิจารณาหุ้นเข้ามาในพอร์ตนะครับประเด็นต่อมาครับก็คือ outperform growth นะครับคือหุ้นที่ ตัวบริษัทมีการเติบโตแล้วก็มีโน้มที่ดีกว่าตลาดครับมันมีตลาดเนาะพื้นตลาดเป็นไงถ้าเติบโตดีกว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับและประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของ price ครับราคาหุ้นที่มีความน่าสนใจนะครับต่ำระดับน่าสนใจซื้อได้แล้วก็มีโอกาสเติบโตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งนอกจากหลักการดังกล่าวคุณหมอยังใช้ในเรื่องของการภาพรวมนะครับอีก 3-5 ปีไปข้างหน้านะครับมองหาโอกาสว่าธุรกิจนี้มันจะเติบโตไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็ลงลึกในรายละเอียดครับคราวนี้ครับเมื่อเราทำความรู้จักกับคุณหมอ แล้วนะครับลองมาถอดบทเรียนแนวคิดในเรื่องของการลงทุนของคุณหมอพงศักดิ์เพิ่มนะครับว่าเราได้อะไรจากตรงนี้นะครับอย่างแรกนะถ้าท่านจะเป็นนักลงทุนนะครับ มีแนวทางการลงทุนชัดเจนนะครับคุณหมอครับเป็นนักลงทุนคนหนึ่งครับที่มีแนวทางการลงทุนที่ชัดเจนมากๆครับว่าต้องการลงทุน ในรูปแบบของ VI ตั้งแต่แรกนะทำให้คุณหมอครับได้วางแนวคิดและก็หลักการในการลงทุนเป็นของตัวเองขึ้นมาครับแนวทางการลงทุนที่ชัดเจนครับมีความสำคัญมากนะต่อความสำเร็จนะเพราะนักลงทุนหลายคนที่ล้มเหลวครับก็มักจะเกิดจากการตัดสินใจนะครับที่โลเลนะครับเปลี่ยนรูปแบบการลงทุนไปเรื่อยนะครับมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จนะฮะอย่างที่2นะฮะ ถ้าคุณจะเป็นนักลงทุนให้ประสบความสำเร็จครับพยายามมองหาโอกาสในจังหวะที่คนอื่นคิดว่ามัน น่ากังวลนะครับในวิกฤตซับไพรม์เนี่ยที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยรวมถึงประเทศไทยครับได้รับผลกระทบนะ ซึ่งแม้แต่คุณหมอเองก็ได้รับผลกระทบครับจนทำให้มูลค่าของหุ้นเนี่ยลดลงไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแต่กระนั้นครับคุณหมอเองก็ยังมองว่าในส่วนของจุดนี้ครับยังมีโอกาสในการที่จะลงทุนที่ซ่อนอยู่นะฮะซึ่งทำให้ขณะที่ทุกคนกำลังตื่นกลัวนะครับคุณหมอกลับตัดสินใจในการลงทุนในหุ้นที่คุณหมอเห็นศักยภาพครับแล้วก็กลายเป็นหนึ่ง ในความสำเร็จจนปัจจุบันนั่นเองนะฮะ ประเด็นที่3นะครับถอดแนวคิดก็คือว่าเมื่อตั้งใจจะทำอะไรแล้วครับก็เริ่มต้นด้วยการลงมือศึกษาอย่างเต็มที่นะครับ ความตั้งใจนะเรื่องของการศึกษาความรู้สิ่งใหม่เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าไม่ได้ศึกษานะครับก็ไม่ได้เกิดแน่นอนนะครับเช่นเดียวกันครับคุณหมอสนใจเรื่องของความงามก็ไปศึกษาใช้เวลา2ปีในการบ่มเพาะความรู้แล้วก็มาเปิดคลินิกครับในส่วนของการลงทุนครับคุณหมอก็ใช้เวลาในเรื่องของการลงทุนนะครับหาความรู้นะครับหาหนังสือมาอ่านไป take course อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ลงทุนนะครับก็ ลงทุนให้ประสบความสำเร็จท่านต้องศึกษาหาความรู้อย่างจริงจังนะครับและข้อสุดท้ายครับ ลงมือทำทันทีครับคือกุญแจสู่ความสำเร็จในทุกวันนี้ครับ เมื่อคุณหมอศึกษาหาความรู้จนแน่ใจแล้วครับว่าตัวเองเข้าใจทุกอย่างดีพอครับสิ่งสำคัญและกลายเป็นสิ่งที่ ตัดสินโอกาสความสำเร็จของคุณหมอนั่นคือการลงมือทำทันทีครับอุปนิสัยเช่นนี้ครับ ที่คุณหมอเองครับยังใช้เรื่องของการลงทุนได้เสมอครับเมื่อใดที่คุณหมอเห็นโอกาสจากธุรกิจที่น่าสนใจครับและเมื่อคุณหมอทำการศึกษานะครับจนเข้าใจอย่างถ่องแท้คุณหมอก็จะตัดสินใจซื้อหุ้นในทันทีนะครับเช่นเดียวกันครับพวกเราครับอยากจะทำอะไร ท่านศึกษาความรู้แล้วก็อย่างแรกที่ท่านควรตัดสินใจครับคือตัดสินใจในการที่ลงมือหาความรู้ก่อนเลยครับสนใจเรื่องอะไรครับก็หาความรู้ในนั้นก่อนแล้วมาดูว่าจะทำหรือไม่ทำหรือจะลงทุนแบบไหนยังไงนะครับ คุณหมอพงศักดิ์ครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จครับโดยมีจุดเริ่มต้นมาจากความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการศึกษาหาความรู้และเริ่มต้นลงมือทำแนวทางการลงทุนที่ชัดเจนครับก็มาจากการศึกษาหาความรู้อย่างหนักนะครับจนสามารถปรับปรุงแนวทางการลงทุนเป็นของตนเองได้ครับคุณหมอจึงเป็นอีกหนึ่งต้นแบบนะครับที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์ข้อมูลดีๆบอกต่อให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับเพื่อโอกาสทางการเงินที่ดีกว่าโอกาสการลงทุนที่ดีกว่านะครับโอกาสทางธุรกิจที่ดีกว่าครับและที่สำคัญครับโอกาสชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ